หรือน่าจะเป็นเจ้าแห่งกาลเวลา พระเจ้า เอ้า
คุณช่วยผม
เอาปืนเลย
อ้าว
แสดงว่า
คือมันเป็นแบบลูกเรือ ล้วน ทำ quest ทำจนแก่ทุกคน quest อะ ทำ quest ไม่พอฮัดชื่อต่างเป็นภูมิแพ้ครับภูมิแพ้แมว เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายไอ้สูดดมเข้าไปเอา เอา อะไรวะน่ะ พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ มันไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ย
อืม
แล้วก็ตายตรงไหนทัชชี่เห็นป่ะ
ตายสองสยองขวัญ
ที่มีย้อนเวลา
สยองขวัญเลยเหรอ
อ่า
ใช่
มี
ผมเห็น
มีศพหนึ่งขวาบนแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครโดนย้อน
แสดงว่าย้อนเวลาเสร็จแล้วตายเหรอ
เวลาก่อน
ปางตายตรงกลางเลยฮะในห้องที่เก็บ ถังน้ำมัน
อ่าถ้างั้นจุ๊บแจงคืออยู่ตรงห้องพยาบาลขวาบน
ผมอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
พี่โมรู้ได้ไงว่าจุ๊บแจงอยู่ห้องพยาบาล
ก็เพราะผมเห็นศพคนนึงแต่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใครแล้วมันโดนย้อนเวลาก่อน
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่ามันอาจจะเฉียดฉิวระหว่างย้อนเวลาจะทำยังไงให้เราสามารถย้อนเวลาปลุกชีวิตศพขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้ยากมากอ่ะ
มันมันต้องห้าวิอ่ะตายภายในห้าวิแล้วย้อนอ่ะ
เออ
วิธีหนึ่งคุณต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วเอาหมอไปชุบ
ตั้งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ
คุณต้องเห็นว่าคนฆ่าต่อหน้าอะไรเงี้ยเห็นศพต่อหน้าแบบเลือดกำลังไหลแล้วคุณกดกดย้อนเวลาผมว่าน่าจะทันช่วงนั้น
อ๋อช่วงที่เลือดมันแบบปรี๊ดออกมา
เออเลือดกำลังไหลออกมาตอนนั้นผมว่าน่าน่าจะย้อนทันนะ แต่ตะเกียคือย้อนเสร็จปุ๊บ skill เสร็จปุ๊บเอาแล้วตายผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยใครกดใครกดอะไรใครกดอะไรหรือเปล่า
ข้ามก่อน
ผมไปก่อน
ข้ามก่อนนะ
ผมไม่รู้เพราะผม
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ไปกอกผมไปกอกน้ำอยู่ล่างซ้าย
ตายหมด
แล้วใครโหวต
น้ำให้แม่
เหยื่อ
ตายหมด
กรอกน้ำให้แม่
ตายอีกแล้ว
เฮ้ย
แม่ใช้ไปกรอกน้ำ
นัวนะนัวนะ
คือตอนนั้นเราก็รู้นะคะว่าพี่ทัศน์เป็นย้อนเวลาเจ๊แป้งเนี่ย น่าจะเป็น จักรพรรดินี เหลือแบล็กแจ็คอีกหนึ่ง ที่เรายังไม่รู้ว่าเขาคือใคร เราจะตามนาซาไม่ทำชั่วไปเพราะว่าเขาตั้งชื่อแบบนี้เขาได้ทำชั่วประจำเราลองตามไปดู ตอนนี้เจ๊แป้งก็ได้มาดูตำแหน่งนะคะด้วยการดูกล้องวงจรปิด และพี่ทัศน์ก็มาถ้าเจ๊แป้งปาดพี่ทัศน์เลยเนี่ย ตัวย้อนเวลาจะหายไปละเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะปาดไหมห้าสี่ สามสองหนึ่งไม่ปาด ยังไงก็ไม่ปาด ดูรู้เลยว่าไม่ปาดเจ๊แป้งทำเนียนเนียนมากเนียนสุดๆและเห็นไฟเท้าปึ้งตาย และจบเกมอย่างง่ายดายสวย สวยสง่า ไม่มีอะไรเทียบ เย้ ต่อไปนะคะเราจะมาลองดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร อย่างเช่นโรที่มีชื่อว่าผีสางนางไม้ หรือน่าจะเป็น เจ้าแห่งกาลเวลา พระเจ้า เวลาฟังคำสั่งของฉัน ก็ไม่ดี เอาล่ะเจ้าแห่งกาลเวลาแบบฉัน จะต้องขอนิดหนึ่งนะ พวกมนุษย์ ฉันเนี่ยจะย้อนเวลาให้ และรอคูเดลของฉันสิคือ ดิฉันต้องคือดูหน่อยนะว่าพวกแกนี่ทำอะไรกันอยู่ ลองดูไหมลองดูไหมลองดูไหมลองใช้กันดูไหม ฮึบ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 นี่ มีใครรอดไหมมีใครรอดไหมการที่เอ่อ ย้อนเวลาแบบมีใครรอดบ้างไหม อาจจะยังไม่มี อาจจะเกือบรอดแล้ว แต่ก็ยังไม่รอดเราจะใช้อย่างเร็ว นี่ไปดูแบงกล้องก่อนไปดูกล้องก่อน ดูได้ไหมนี่ อยากดูด้วยไง นี่นี่ เฮ้ย พี่ไม้เดินมาว่ะ พี่ไม้เดินมาเหมือนแบบมีพิรุธอะ พี่ป๊อปก็คือเดินตามแบบเนี่ยพี่ทัศน์เดินมามีพิรุธทุกคนมีพิรุธหมดเลย เดี๋ยวพี่ต้องขอไปดูแบบ หลอดไฟแป๊บหนึ่ง พี่ป๊อปกับพี่เดินด้วยกันจนเราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วตอนนี้ พี่เชื่อใจพี่ป๊อป มาก แค่นั้นแหละ พี่เชื่อใจพี่ป๊อป แต่พี่ก็ไม่ค่อยเชื่อใจพี่แจงเท่าไหร่นะ พี่จะไม่ทำ quest นะคะเพราะว่าการทำ quest มันทำให้เราเสียเวลา เรามีเวลาอยู่ในมือแล้วเราจะไม่ทำ quest เดี๋ยวเราจะไปดูกล้องสักครู่ ดูว่า เฮ้ยเนี่ย ใครตายไหม เฮ้ยตายหมดเลย พี่เจไปดิ พี่ไม้พี่เจ พี่โม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟดับพี่เจมาตามปังตอนนี้ตายกันไปเยอะมาก พี่ไม่สามารถช่วยใครได้เลยเหรอวะ เอาดีๆเอาดีๆ
เอ้ย
เฮ้ย
ยังไง
อุ้ย
ใครย้อนเวลา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
คุณช่วยผม
เอาฟื้นเลย
แสดงว่า
นายต้องรู้ฆาตกรแน่เลยว่าเขาคือใคร
แสดงว่า
เขาคือคนที่เขาหน้าวอแล้วเขาบอกว่าเขาเท่
เฮ้ย
เอ้ยใครอ่ะเท่
ไม้ก็เท่ซะด้วย
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ไหนไหนเล่า ไหนสิว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรมา
ผมออกจากห้องฟู่
อ้าว
อ้าว
ตาย
ขอโทษพี่
ปากอย่างนี้เหรอ
เราก็รู้แล้วหรือเปล่าว่าเราควรเราควรจะต้องโหวตใคร
เอ้า
เอ้า
ไอ้เจ๊
เอาเราจะโหวตใครเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ดีว่าพูดนะ
เฮ้ย
ขึ้นมาวุ่นเลยตอนเนี้ย
เพื่อนๆอย่างน้อย ในแมตช์นี้ทั้งฆาตกรทั้งแบ็คแจ็คและไวท์แจ็คเขาไปพร้อมกันแล้วนะ
ไปพร้อมกันเลย
แต่เจนก็คิดว่ามันมีคนนึงที่แบบว่าปกป้องแล้วก็ไม่ยอมโหวตสักทีนะ
เอ้ยพี่ป๊อปเหรอ
ไม่ใช่
ยังไงพี่ป๊อป
คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยผู้พี่พิรุธนะเนี่ย
อุ้ย
หรือพี่แป้ง
ฉันอะไรล่ะ
พิรุธนะเจ๊แป้งพิรุธเกิน
สองคนนะสองคนนะ
ระวังตัวนะระวังตัวนะ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย การย้อนเวลาของเราทำให้คนรอด ถือว่าเราทำได้ดี ถือว่าทำได้ดี นี่เราดูซิจอน นี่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 มีอยู่สองสี่ห้าห้าคน โอเค ไปทำ quest ได้ quest อยู่ห้องฟูล่าง quest อยู่ฟูล่าง ขอดูอีกรอบหนึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ยากเว้ยการจะช่วยชีวิตคนเนี่ย ก็แค่เรารอดูว่ามันจะมีดับไฟไหมมีอะไรไหมเฮ้ยพี่ว่ามันแปลกๆ พี่รู้สึกได้ พี่ลองย้อนหน่อยวุ๊บอีใครตายไป
กล้ามโต
เกิดอะไรขึ้น
ว่ายังไงครับ
คือจุ๊บแจงน่าสงสัยมากนะ จุ๊บแจงเดินตามพี่ตลอด
เหรอ
เจก็อยู่
เออ
จะน่าสงสัยตรงไหน
หลายคน
ฆาตกรสองคนหรือเปล่า
ไม่ฆาตกร
ไม่เขาตายไปแล้วอืม
ผมว่าไปแล้วคน
ไม่ใช่พี่ชาโมไม่น่าใช่
ไม่ใช่พี่ใครวะ
พี่ชาโมไม่ใช่พี่ชาโมเป็นคนบอกใช่
พี่ไม้อ่ะเออพี่ไม้เท่เกินอ่ะ
พี่ไม้โดนไว้แจ็คเล็งเมื่อกี้มันเขียนอยู่
ใช่
ใช่
เอ้า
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 เอ้าเอ้า
เอ้า
อย่างตึงอ่ะ
โอ้
เฮ้ยใครเป็นไวท์แจ็ค เอ็ม วี พี มากเลยนะ
อะไรอ่ะหนูคือเจ้าแห่งเวลานะพี่หนูช่วยชีวิตพี่โม่ไว้
และใครคือไวท์แจ็คครับ
ผม
เฮ้ย
การเจว่ะ
โอ้โหเขาตึง
พี่แล้วแจงคืออะไรรู้ปะเพราะว่าฉันคือวิญญาณไม่มีใครฆ่าแจงเลยอ่ะ
เออเวลาเวลาเป็นวิญญาณแล้วแบบไม่ถูกฆ่านี่คือเครียดนะ
มันดูมีพิรุธมานานละ
ทำยังไงให้ตายไม่ตายสักที
แต่แต่พี่อยากฆ่าพี่ชาโม่